สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดเผ็ดนะคะ ปลาไหลค่ะ ก็เอาน้ำมันนะคะใส่กระทะก่อน แล้วก็ตักพริกแกงลงไปค่ะ1ช้อนพูนๆนะคะ แล้วก็2ช้อนพูนๆพริกแกงของย่าพรนี่ก็มีพริกแกงเผ็ด พริกแดงจินดา พริกขี้หนูแห้ง กระเทียม พริกไทยดำนะคะ พริกไทยเม็ดที่สีดำๆเนี่ย กะปิ แล้วก็ขมิ้นค่ะ ตำด้วยกัน เราก็คนให้หอมๆก่อนนะคะ วันนี้ออกมาผัดข้างนอก เพราะว่าต้องใช้กลิ่นหอมๆเยอะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปสักหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาไหลลงไปนะคะ ปลาไหลลงไปคั่วค่ะ เอาลงไปผัด ใส่กระชายลงไปค่ะ กระชายนี่ก็ดับกลิ่นคาวได้นะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยเดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดหนึ่ง ใส่ผงปรุงรสไปครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลปรับเปลี่ยนนิดหน่อยพอนะคะ อย่าใส่เยอะ ปรับรสแต่งรสให้กลมกล่อมแค่นั้นค่ะ ใน พริกแกงของเจ๊พรก็ มีกะปิกับเกลือนะคะ อยู่ในนี้ เราก็เดี๋ยวเราชิมซะก่อน แล้วก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่ไปช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดไปหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่พริกลูกโดดค่ะ พริกแดงจินดากับพริกชี้ฟ้าแดง เพิ่มความเผ็ดนะคะ แล้วยายพรก็ชิมหน่อยค่ะ ชิมว่าเป็นไงบ้าง ไม่ต้องเติมน้ำปลาแล้วค่ะ เพราะว่าเค็มแล้วค่ะ เค็มนำ รสหวานไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่น้อย เพียงแต่ให้รสชาติกลมกล่อมเฉยๆ เราก็รอจนพริกนะคะ ให้สุกๆหน่อย เพราะถ้าพริกมันไม่สุกก็มันจะแข็งค่ะ ก็กินไม่อร่อย ความเผ็ดของ ผัดเผ็ดปลาไหลของย่าพรนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เผ็ดมากๆเลย เพราะเวลาย่าพรตำพริกเนี่ยย่าพรจะใส่พริกเยอะ แล้วยังมาพริก ลูกโดดที่ใส่ลงไปข้างหน้านี่อีก เพราะว่าจะได้ไม่คาวนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อย การทำกับข้าวเราก็ต้องใช้การปรุงนะคะ เราชอบรสไหนเราก็ใส่รสนั้นมาก แต่ย่าพรทำกับข้าวย่าพรก็คิดว่า อร่อยค่ะ เพราะว่าเคยเป็นแม่ค้ามาก่อนนะคะ เป็นแม่ค้าอาหารตามสั่งแล้วก็โต้รุ่ง แล้วก็ขายหน้าร้าน นี่ก็ใส่พริกไทยอ่อนลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดอีกค่ะ ใส่ให้หมดเลย เครื่องสมุนไพร เยอะๆก็อร่อยอร่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบยี่หร่านะคะ อันนี้คือใบยี่หร่า ใบยี่หร่านี่ก็จะเผ็ดร้อนนะคะทำให้ อาหารเผ็ดร้อนขึ้น แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ใส่2ใบเลยค่ะ ทั้งใบกะเพราทั้งใบยี่หร่านะคะ ผัดให้อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บเผ็ดถึงใจเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดเตาค่ะ ปิดกระทะ ปิดกระทะได้เลย เราก็ตักขึ้นค่ะ ปลาไหลผัดเผ็ดนะคะ หรือผัดเผ็ดปลาไหล เราก็แล้วแต่เราจะเรียกค่ะ แต่ว่าชื่อผัดเผ็ดปลาไหลมันเพราะกว่านะคะ เราก็จะเรียกผัดเผ็ดปลาไหลค่ะ ปลาไหลนี่เขาก็ไปซื้อมานะคะ จากตลาดหนองแค เขาก็ทำแล้วหั่นมาให้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาล้างอย่างเดียว ย่าพรก็ใช้เกลือกับน้ำส้มสายชูล้างค่ะ เพื่อจะให้ความคาวนะคะ แล้วก็เมือกมันออก ตัวไม่ใหญ่หรอกค่ะ ตลาดหนองแคก็อยู่ห่างจากบ้านย่าพรเนี่ยประมาณ 20 กว่ากิโลนะคะ ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆ แต่เขามีของขายหลายหลากค่ะ ก็เลยไปซื้อที่นั่น นี่ค่ะ ผัดเผ็ดปลาไหลนะคะ ปลาไหลผัดเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดปลาไหลดีกว่า ผัดเผ็ดปลาไหลของย่าพรนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ